รอเพื่อนสักพักก่อนนะคะลูก เดี๋ยวหนูเตรียมกระดาษกับปากกามา short note ไว้ก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะทวนทวนเรื่องระบบย่อยอาหารก่อนนะคะ อ่ะนักเรียนดูระบบย่อยอาหารนะคะ นักเรียนคะเห็นสไลด์ไหมคะ เห็นใช่ไหมคะ อ่ะ เราไปดูก่อนเลยระบบย่อยอาหารนะคะเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นระบบที่ทำหน้าที่ย่อยอาหารให้มีขนาดเล็ก ขนาดเล็กลงจนร่างกายเราสามารถดูดซึมเข้าไปใช้ได้นะคะ อันนี้ทวนก่อนนะทวนก่อนนะ ทีนี้ มีอะไรบ้างล่ะในระบบย่อยอาหารของนักเรียนเนี่ย อ่ะมีอะไรบ้าง นักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างคะ มีปากมีหลอดอาหาร มีกระเพาะอาหารมีลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่แล้วก็ทวารหนักใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะเรามาดูซิ มีอะไรบ้าง อันนี้คือ ระบบย่อยอาหารนะคะหรือว่าอวัยวะในระบบย่อยอาหารนั่นเอง ทันไหมลูก ทันนะ อ่ะต่อไปทีนี้เราก็จะไปดูว่าแต่ละส่วนเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ เอาไปดูก่อนเลยว่าปาก ปากของเรา ปากเนี่ย มีฟันใช่ไหมคะเป็นทางเข้าของอาหารนั่นเองนะ ฟันสำหรับการตัดสับอาหารให้มีขนาดเล็กแล้วก็มีลิ้นในการคลุกเคล้าซึ่งภายในลิ้นนี่ลูกมีน้ำลายแล้วก็มีเอนไซม์นะคะช่วยคลุกเคล้าช่วยให้ย่อยอาหารได้ดีคือเรารับรู้รสชาตินั่นแหละนะคะทีนี้ต่อมน้ำลายอยู่ตรงไหนบ้างนะลูก ต่อมน้ำลายเราอยู่ตรงข้างกกหูใต้ขากรรไกรแล้วก็ใต้ลิ้นนะคะมีอยู่สามต่อมนั่นเองซึ่งนักเรียนหนูจดไว้เลยตรงที่เป็นปากกาสีแดงนะคะ ก็คือภายในปากของนักเรียนหรือต่อมน้ำลายเนี่ยจะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าเอนไซม์อะไมเลส ช่วยย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลนะคะ ย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลเพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนเคี้ยวข้าวไปนานๆจะรู้สึกหวานใช่ไหม ต่อไปไปดูส่วนส่วนของหลอดอาหารค่ะ หลอดอาหารเนี่ยเป็นทางผ่านนะลูกนะไม่มีไม่ไม่ได้เกิดการย่อยนะ มันจะเป็นท่อจะมีการบีบแล้วก็คลายตัว เราเรียกว่า พอริสทัซินนะคะ ตัวนี้ลงไปที่กระเพาะอาหารของนักเรียน ตรงนี้หลอดอาหารไม่มีการย่อยอาหารนะ แต่จะมีการบีบและก็คลายตัว เอ่อจะคล้ายๆการย่อยเชิงกล นะคะ อ่ะต่อมากระเพาะอาหารค่ะลูกกระเพาะอาหารลักษณะคล้ายถุงรูปตัว เจ อ่ะ ซึ่งภายในกระเพาะอาหารเนี่ยผนังกระเพาะอาหารเนี่ยจะมีลักษณะเป็นคลื่นเราเรียกว่ารูกีนะคะ ซึ่ง ทำไมถึงต้องมีแบบผนังเป็นคลื่นก็ช่วยในการย่อย ซึ่งในกระเพาะอาหารเนี่ยก็จะหลั่งน้ำย่อยออกมาช่วยหลั่งเอนไซม์นั่นเองนะคะ ต่อมาก็คืออวัยวะอีกอันหนึ่งก็คือ ลำไส้ เล็ก ซึ่งลำไส้เล็กของคนเราเนี่ย จะยาวประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่ยาวที่สุดของระบบย่อยและก็ทางเดินอาหารนะ ซึ่งภายในเนี่ยภายในลำไส้เล็กลูกเขาจะเรียกว่าวิลลัสก็คือลักษณะคล้ายๆกับมือยื่นออกมา คือจะช่วยในการดูดซึมสารอาหารที่ย่อยแล้วนั่นเองนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะ คือตาขอผ่านนะลูกส่วนวิไลก็คือพวกนี้ที่อยู่ข้างในมันจะดูดซึม น้ำตาลโมเลกุลเดียวกรดอะมิโนเกลือแร่อะไรพวกนี้อันนี้ ตาผ่านนะเพราะว่าอันนี้ ไม่ค่อยออกสอบ ต่อมาคืออะไรคะเนี่ยอันนี้คือลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่จะไม่มีการย่อยนะลูกนะแต่จะดูดซึมเกลือแร่และวิตามิน แล้วก็บีบตัวส่งกากอาหารเนี่ยส่งไปยังทวารหนัก ของเรานั่นคือออกมาในรูปของอุจจาระนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ เราก็จะมาดูว่าอวัยวะ
นะ
อันนี้ก็คือ อวัยวะช่วยย่อยนะเรารู้ว่าอวัยวะไหนที่เป็นอวัยวะในการย่อยแล้วใช่ไหมคะทีนี้ก็มาดูว่าอวัยวะไหนที่ช่วยช่วยในการย่อยอาหารบ้างนะคะ อันแรกเลยนักเรียนก็คืออะไรคะลูกถุงน้ำดีถุงน้ำดีเนี่ยเขาจะอยู่ตรงไหนคะถุงน้ำดีอยู่ตรงบริเวณใต้ๆตับตรงนี้นะคะผลิตน้ำดีนะน้ำดีสำหรับช่วยในการอะไรคะช่วยให้ไขมันแตกตัวนะบางคนเขียนผิดมาใช่ไหมคะส่งมาช่วยตรงไหนคะส่งมาช่วยตรงบริเวณลำไส้เล็กนั่นเองนะคะแล้วก็ตับตับก็สร้างเอนไซม์ออกมาเหมือนกันก็ไปช่วยลำไส้เล็กในการย่อยอาหารเพราะว่า ไส้เล็กเนี่ย เขาจะย่อยอาหารหลากหลายนะคะ แต่อย่างกระเพาะอาหารของนักเรียนเนี่ยจะย่อยเฉพาะส่วนที่เป็นโปรตีนอย่างเดียวแต่ลำดับลำไส้เล็กเนี่ยเขาจะย่อยทั้งโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตนะคะ หลักๆเลย อ่ะทีนี้เรามาดูการย่อยเชิงกลบ้างนะคะการย่อยเชิงกลมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง อ่ะการย่อยเชิงกลเนี่ยบอกแล้วว่ามีการขยับเขยื้อนทำให้อาหารมีขนาดเล็กลงนะคะแต่ว่ายังไม่เล็กที่สุดนะคะแต่ก็สามารถดูดซึมได้นะคะซึ่งมันก็คือการเปลี่ยนขนาดนั่นเอง นักเรียนจำให้ดีนะคะว่ามันเปลี่ยนขนาดจากใหญ่เป็นเล็กซึ่งองค์ประกอบทางเคมีเนี่ยเหมือนเดิมนะลูกนะ อายกตัวอย่างถ้าระบบการย่อยของเราก็คือฟันใช่ไหมคะใช้การบดเคี้ยวแล้วก็การหดแล้วก็คลายตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการย่อยเชิงกลนะคะ ต่อมาการย่อยเชิงเคมีการย่อยเชิงเคมีก็คือการย่อยสารอาหารเนี่ยให้มีขนาดเล็กจนสามารถร่างกายของเรียนดูดซึมเข้าไปในเซลล์ได้ โดยจะใช้เอนไซม์นะคะ ซึ่งอาหารที่ย่อยได้แก่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันสองอันเลยที่ไม่ ไม่ไม่มีการย่อยก็คือเกลือแร่กับวิตามินแล้วก็น้ำที่เราเรียนดื่มเนี่ยสารอาหารสามอันนี้ก็คือ เกลือแร่วิตามินแล้วก็น้ำเนี่ยสามารถร่างกายของนักเรียนสามารถดูดซึมเข้าไปได้เลยนะคะ โมเลกุลที่เล็กที่สุดของการย่อยอาหารนักเรียนค่ะดูโปรตีนจำให้ดีนะเพราะมีในข้อสอบใช่ไหมคะโปรตีนโมเลกุลที่เล็กที่สุดในการย่อยพอย่อยโปรตีนเสร็จแล้วก็จะได้ที่เรียกว่ากรดอะมิโน คาร์โบไฮเดรตย่อยเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดเราเรียกว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหรือว่ากลูโคสนะคะส่วนไขมันเราเรียกกรดไขมันหรือว่ากลีเซอรอลนะคะอันนี้มีในมีในข้อสอบแบบฝึกหัดของนักเรียนนะ จำให้ดีนะคะ อ่ะ ทีนี้เรารู้เลยเนาะปะทีนี้เราไปดูกระเพาะอาหารบ้างการย่อยอวัยวะในส่วนต่างๆก็คือไปดูกระเพาะอาหารอ่ะทีนี้เรียนจะเห็นภาพนะคะ ว่ากระเพาะอาหารเนี่ยเขาจะย่อยอะไรคะลูก โปรตีนทั้งนั้นเลยหนูดอกจันไว้เลยลูกเขียนปากกาสีแดงไว้นะคะ ว่ากระเพาะอาหารย่อยโปรตีนนะคะย่อยโปรตีน อ่ะทีนี้ลำไส้เล็กค่ะ มาดูลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กย่อยเลยคะ ไขมันก็ย่อยถูกไหมคะเนยก็ย่อยกะทิก็ย่อยก็คือย่อยส่วนที่เหลือที่เหลือจากกระเพาะอาหารนี่โปรตีนบางส่วนก็ถูกมาย่อยที่กระเพาะอาหารที่ลำไส้เล็กนะคะแล้วก็ดูดซึม ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายผ่านผ่านอะไรคะผ่านเส้นเลือดของนักเรียนเองนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนในบทต่อไปนะ ทีนี้ปากของนักเรียนเนี่ยย่อยเยอะมากเลยใช่ไหม แต่หลักๆเลยคือย่อยพวกแป้งนั่นเองคาร์โบไฮเดรตนะคะ คนไหนยังไม่เข้ามานะอันนี้คุณตาทวนให้นะ เดี๋ยวคุณตาจะมีแบบทดสอบให้นะคะ อ่ะ อันนี้นักเรียนเขียนไว้เลยลูกโปรตีนเริ่มย่อยที่กระเพาะสิ้นสุดที่ลำไส้เล็กค่ะ โน้ตไว้นะ โปรตีนเริ่มย่อยที่กระเพาะสิ้นสุดที่ลำไส้เล็กค่ะ อะไรอีกนะ อ่ะคาร์โบไฮเดรตค่ะหรือแป้ง ย่อยที่ปากสิ้นสุดที่ลำไส้เล็ก ย่อยที่ปาก นะคะแรกเริ่มย่อยที่ปากสิ้นสุดที่ลำไส้เล็ก นะ ต่อมา ไขมันค่ะ ไขมันเริ่มย่อยที่ลำไส้เล็ก นะคะ เริ่มย่อยที่ลำไส้เล็กและก็สิ้นสุดที่ลำไส้เล็กนักเรียนค่ะใครขีดหน้าจอ PowerPoint ครูตาที่แชร์ไปไม่ไม่ขีดเขียนนะคะ งดขีดเขียนนะคะลูก อ่ะ มีสาม อา สามส่วนที่นักเรียนต้องจำถูกไหมคะอ่ะครูตาย้อนให้ก็ได้ อ่ะไปดูโปรตีนก่อนนะคะ โปรตีนเริ่มย่อยที่กระเพาะอาหารสิ้นสุดที่ลำไส้เล็กนะคะ เมื่อกี้แม่ขอปากกา อ่ะโปรตีนนะคะนักเรียนเขียนโน้ตไว้เลยนะเพราะว่ามีในข้อสอบ เสร็จเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะ อ่ะต่อมาคาร์โบไฮเดรตค่ะคาร์โบไฮเดรตเริ่มย่อยที่ปากสิ้นสุดที่ลำไส้เล็กเหมือนกัน นะคะ ต่อมาไขมันค่ะไขมัน ย่อย ย่อยและสิ้นสุดที่ลำไส้เล็ก นะคะ
No. No.
อ่ะแต่ทีนี้วิตามินเกลือแร่น้ำไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อย ร่างกายของนักเรียนดูดซึมได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้เราจะดูแลรักษาอวัยวะในการย่อยอาหารของเราอย่างไร หนึ่งนักเรียนจะต้องรับประทานอาหารให้ครบทุกหมู่เลยนะคะ รับประทานอาหารในปริมาณที่พอเหมาะ ตรงเวลาบางคนปวดท้อง ข้าวเช้าไม่ทานข้าวเที่ยงไม่ทานอะไรอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นโรคกระเพาะอาหารถูกไหมคะ รับประทานอาหารที่สะอาด เคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะคะ ทีนี้คุณตาอยากให้นักเรียนลองเสนอว่าเรามีวิธีดูแลอวัยวะในระบบย่อยของเราอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะถามรายบุคคลนะ ให้เวลาคิดสองนาที นักเรียนคิดว่านักเรียนมีวิธีการเสนอ หรือว่าดูแลอวัยวะในระบบย่อย นอกเหนือจากที่คุณครูให้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวครูตาจะถามทีละคนนะใครปิดกล้องมีสติกเกอร์การ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยถูกถามแน่นอนใครเปิดกล้องไม่ถูกถาม กติกาครูตา รีบเปิดใหญ่เลย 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 อ่ะเดี๋ยวดูก่อน ใครปิดกล้องหนี จะจิ้มคนนั้นเลย ใครปิดกล้องหนีไม่เปิด <laughs> เบลบอกว่าหนูรีบเปิดเลยค่ะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบทดสอบกันนะคะลูก อ่ะ ไปดู แบบทดสอบที่ สาม เนาะ
หืม
อ่ะ นักเรียนคิดว่า อาหารที่ย่อยเชิงเคมีที่ปากมีอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวครูตาจะถามนะ ทีละคน เอ่อใครที่ชื่อ oppo เอ ห้าเจ็ด เนี่ยครูตาไม่อ่ะ ชื่ออะไรคะลูก ชื่ออะไรคะลูก เปิดไมค์ค่ะ
ชื่อ สรายุทธครับ
สลายุทธลูก อ่ะมาเดี๋ยวสลายุทธเดี๋ยวนะ คนอื่นฟังเพื่อนตอบนะลูกนะ ไหนนะสลายุทธอยู่ไหน กล้องสลายุทธอยู่ไหน เราจะถามทบทวนนะว่าเข้าใจหรือเปล่า ไหนเอ่ยสลายุทธ อ่านสรายุทธครับ สรายุทธครับคุณตาถามหน่อยลูก เกิดการย่อยเชิงเคมีที่ปากในภาพน้องเห็นใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะ คนอื่นปิดไมค์นะสรายุทธเปิดไมค์ได้คนเดียว มีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างลูก
ขนมปังครับ
ขนมปังและอะไรอีกคะ อ่ะ
Okay.
โอเค ถูกต้องค่ะ ครูตาให้เลือกสองอย่างมีอะไรอีก ต้องหนีครูไปหมดเลย แต่ยุมีอะไรอีกลูก อ่ะ แต่ยุคิดอยู่อ่ะงั้นจะถามคนอื่น อ่ะถามนี่ดีกว่า น้องอะไรเนี่ย ชื่ออะไรน้องใส่แว่นชื่ออะไรเอ่ย นักเรียนค่ะไม่ขีดหน้าจอที่คุณครูแชร์ไปสิลูก ต่อนะจ๊ะ อติเทพ อติเทพเปิดไมค์ อติเทพเปิดไมค์ เทพเปิดไมค์ก่อน
เปิดไมค์แล้วครับ
เปิดไมค์แล้วอติเทพลูก อะไรเราที่ย่อยที่ปากบ้างลูกอติเทพ
มันเทศครับ
คาร์โบไฮเดรตมีอะไรบ้างลูก
เทศเส้นมาม่า
โอ้ไปเตรียมตัวไป
เส้นมาม่ามี มันเทศ
เที่ยงสี่สิบแล้ว
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวคุณตาถามอีก สิริพร อาลูกปลา
เที่ยงสี่สิบ
อาลูกปลาเปิด เปิดไมค์ค่ะลูก ปลาเปิดไมค์ ปลา อะไรที่ย่อยที่ปากบ้างลูก ลูกปลาได้ยินคุณตาไหมคะ ปลาได้ยินคุณตาไหมคะ อ่ะไม่ได้ยิน อ่ะ เรียนดูนะคะ อาหารที่ย่อยเชิงเคมีที่ปากมีเพื่อนตอบ เส้นมาม่า โอเค มีอะไรคะ มันเทศค่ะ มีเผือกค่ะ มีอะไรอีกนะ มีข้าวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอาหารที่ถูกย่อยเชิงเคมีที่ปากก็คือ สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะ
หา
ต่อมา อาหารที่ย่อยเชิงเคมีที่กระเพาะอาหารล่ะคะ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ สลันพร ย่อยบริเวณเนี้ยที่กระเพาะอาหาร ไปไหนแล้วเด็กๆหาย คุณตาเหลือเวลาสี่อีกเจ็ดนาทีลูก ไหนหน้าไปไหนกัน ถามใครดี ปิดกล้อง อ่ะ พี่แว่น พี่แว่นตอบคุณตาหน่อยลูก น้องแว่นชื่ออะไรลูก <laughs> หลบหลบหลบไม่ทันแล้ว
แค่โอ
ชื่ออะไรนะ
ธุรกิจแค่โอครับ
อ๋อจ้ะ อ่ะไหนตอบครูตาหน่อยสิลูก ว่าย่อยเชิงเคมีที่กระเพาะอาหารมีอะไรบ้างลูก
ไก่
อ่ะมีไก่
เต้าหู้
มีไก่โอ้โหมีอะไรคะ
ขนมปัง
มีไก่ เออเยี่ยมมาก เต้าหู้ใช่ไหมคะ อะไรคะ ขนมปังเหรอคะ เดี๋ยว มีอะไรอีกคะ อันนี้ย่อยบริเวณกระเพาะอาหารนะลูกคิดดีๆนะคะ คิดดีๆนะ เนี่ย มันเป็นจำพวกอะไรเนี่ย ไก่อยู่ในสารอาหารจำพวกอะไรคะ พวกอะไรลูก
โปรตีน
อ๋อโปรตีนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะกระเพาะอาหารเนี่ยเขาก็จะย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนในรูปภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ย สารอาหารอะไรบ้างที่เป็นประเภทโปรตีนคะ มีอะไรอีกอันนึง อันนี้ไหมคะ ถั่วแดงไหมลูก ถั่วแดงไหม
ถั่วแดง
เอ่ย อ่าใช่ค่ะลูกนะคะ อันนี้อยู่ในกลุ่มสารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ นักเรียนพอจะแยกออกไหมลูก
หา
อ่ะ ต่อไป ลำไส้เล็กค่ะลูก มาดูลำไส้เล็กนะคะ ในลำไส้เล็กเนี่ยเราย่อยเชิงเคมีก็คือมีมีเอนไซม์มีน้ำย่อยออกมาช่วยใช่ไหมคะ การย่อยเชิงเคมีมีอะไรบ้าง อ่ะ สุดที่รักตอบครูตาหน่อย สุดที่รักเปิดไมค์ สุดที่รักบอก
ครับครู
ครับผม การย่อยเชิงเคมีที่ลำไส้เล็กสารอาหารที่เรียนเห็นในภาพในลูกมีอะไรบ้าง สุดที่รักตอบครูตาหน่อย สุดที่รักเปิดไมค์ลูก อ่ะสุธิรักษ์ว่าไงคะ มีอะไรลูก
น้ำมันพืช
น้ำมันพืช อ่า ถูกต้อง อะไรอีกให้ให้เลือกอีกหนึ่งอย่าง ให้เลือกอีกหนึ่งอย่าง
นมสด
อะไรนะคะ นมสด yes อ่า ที่คำพร ที่คำพรใช่ไหม วิรุณที่คำพรหรือเปล่าครูอ่านครูตาอ่านชื่อถูกหรือเปล่า
ถูกค่ะ
อ่าวิรุณที่อ่าวิรุณที่คำพรค่ะ บอกครูตาหน่อยสิลูกว่าการย่อยเชิงเคมีที่ลำไส้เล็กมีอะไรบ้างลูกเพื่อนตอบไปแล้วสองอย่างหนูตอบครูตาหน่อย มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างลูก
อ๋อ
ลำไส้เล็กเนี่ยเขาจะย่อยทุกอย่างเลยนะลูกค่ะ อันนี้ไกด์ให้แล้วไกด์ให้แล้ว มีอะไรบ้างลูกเลือกเลือกมาสักหนึ่งสองอย่างมีอะไรบ้างเอ่ย
เต้าหู้
เต้าหู้ใช่ไหมคะ ย่าถูกต้องอีกอย่างหนึ่งค่ะลูกอีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะ
ขนมปัง
ขนมปัง ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก อิทธิพัฒน์ อิทธิพัฒน์ครับ อิทธิพัฒน์เปิดกล้อง อ่า อิทธิพัฒน์คนเก่งของกูตาส่งงานตลอดเลย อิทธิพัฒน์ลูก ช่วยเพื่อนหน่อย ลำไส้เล็กเนี่ย ย่อยเชิงเคมีมีอะไรอีกบ้างครับ อิทธิพัฒน์เปิดไมค์ครับ มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ เพื่อนตอบไปละ อิทธิพัฒน์คิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมอยู่ครับ อะไรนะคะ เนี่ยเหรอคะลูก ครูตาไม่ได้ยินเสียงอิทธิพัฒน์เลย อิทธิพัฒน์ได้ยินเสียงไหมเนาะ อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวครูตาเปิด อ่ะอิทธิพัฒน์ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้แล้วครับ
อ่ะโอเคได้ยินแล้วครูตาได้ยินแล้วลูก มีอะไรอีกลูกเพิ่มเติมมีอะไรอีกครับ มีอะไรนะครับ ถั่วไหม ถั่ว แล้วก็อะไรคะ ถั่วแดงไหมคะ อ่า
แดงครับ
ใช่ เพราะว่า อ่า อีกคนนึง อีกคนนึง ขออีกคนนึง ขออีกคนนึงนะ ขออีกคนนึงนะคะ เนี่ยข้าวมัน อิสลาวดี อิสลาวดีอยู่ไหมลูก
ข้าว
อิสลาวดีอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
อยู่ไหมคะ อิสลาวดีเปิดกล้องให้ครูตาหน่อยลูก อ่าโอเค อิสลาวดี เหลืออะไรลูกที่ย่อยในลำไส้เล็กเนี่ย
ค่ะ
เหลืออะไรคะ เหลืออะไรลูก เปิดไมค์ค่ะ
ข้าว
อะไรนะคะ ข้าว ข้าวใช่ไหมคะ อ่า นะคะ อ่า โอเค แสดงว่านักเรียนส่วนมากก็เข้าใจนะคะ ว่าเราทำอะไรบ้าง วันนี้ เดี๋ยวจะหมดเวลาละ เดี๋ยวนะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้คุณตาจะให้นักเรียนไปทบทวนนะคะ ในห้อง Google Classroom วันนี้ไม่มีการบ้านให้นะลูกทบทวนความรู้เดิมเรานะคะ ไม่ต้องซีเรียสว่าทำงานนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านให้ไปทบทวนความรู้นะคะ เดี๋ยวครูตาจะให้เป็นใบความรู้ไปอ่านทบทวนนะคะ ห้ามลืมส่วนไหนที่ยังไม่ได้ส่งงาน
ครับ
หรือส่งช้า หนูไปตามส่งงานนะคะ ลูกนะ หนูไปดูในอีเมลของหนูก็ได้นะคะ
ครับ
ดูในอีเมลของตัวเองนะ
ครับ
มันจะมีบอกอยู่นะคะ
ครับ
แล้วพบกันพรุ่งนี้
มา
พรุ่งนี้สิบโมงครึ่งใช่ไหมคะ พบกันตอนสิบโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวคนไหนที่หนูยังไม่ทานข้าวไปทานข้าวก่อนนะคะ
อ่า
แล้วก็เตรียมตัวเรียนในชั่วโมงถัดไปนะคะลูก
ครูครับ
นะคะ
ค่ะ
อะไรคะ
เมื่อกี้ผมรู้อะไรนะที่ย่อยย่อยลำไส้เล็กอ่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นไก่
<laughs> เป็นไงไม่เป็นไรหนูไปทบทวนอีกลูกครูตาจะสอนย้ำทบทวนนี่เพราะว่าข้อสอบเรื่องระบบการย่อยอาหารค่อนข้างเยอะนะคะ
ตอบ
ลูกนะค่อนข้างเยอะ แล้วก็รายละเอียดมันเยอะ